ในเช้าวันหนึ่ง แสงอาทิตย์สีทองอ่อนส่องลอดผ่านหน้าต่างไม้ของบ้านหลังเล็กริมป่า เด็กหญิงชื่อมีนา ลืมตาตื่นพร้อมเสียงนกร้อง เธอยืดแขนหาววอดอย่างสบายใจ แต่ทันใดนั้น เธอรู้สึกถึงความเงียบที่แปลกไปจากทุกวัน เหมือนบางอย่างขาดหายไปจากห้องนี้ เธอหันไปมองพื้นใกล้เท้า เงาของเธอยังอยู่ แต่ไม่ขยับตามอย่างเคย มีนาขยับแขนขวา เงากลับนิ่ง ขยับแขนซ้าย ก็ยังไม่ขยับ เอ๊ะ เธออุทานเบาๆ รอยยิ้มเริ่มจาง เงานั้นยืนนิ่งเหมือนกำลังจ้องเธอกลับด้วยสายตาที่เธอมองไม่เห็นแต่รู้สึกได้ เด็กหญิงขมวดคิ้ว พยายามขยับมืออีกครั้ง แต่เงาก็เฉยชา เจ้าทำอะไรของเจ้าน่ะ เธอพูดออกไปด้วยความงุนงง และแล้วเงานั้น ขยับ มันค่อยๆหมุนตัวช้าๆ หันหลังที่เธอ แล้ววิ่งหนีเข้าไปในป่า โดยที่แสงแดดยังทอดยาวตามร่างมันอยู่ มีนายืนตะลึง เดี๋ยวก่อนสิ เธอร้องออกมา ก่อนรีบคว้ากระเป๋าผ้าใบเล็ก ที่เธอมักใช้ใส่ของจุกจิก วิ่งตามออกไปข้างนอกทันที ลมยามเช้าพัดผมของเธอปลิวไหว เธอวิ่งข้ามทุ่งหญ้าเล็กๆ มุ่งหน้าไปยังแนวป่าที่ทอดยาวสุดสายตา เมื่อก้าวเข้าสู่ชายป่า เสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆ คล้ายเสียงกระซิบ ลำแสงเล็กๆ ส่องลอดจากเรือนยอดไม้ลงมาเป็นริ้วมอยระยิบระยับ มีนาหยุดหอบหายใจ มองรอบๆ แต่ไม่เห็นเงาของตัวเองอีกแล้ว เธอเริ่มเดินต่อด้วยหัวใจที่เต้นแรง ป่าแห่งนี้ดูแตกต่างกว่าที่เธอเคยเห็น สีของต้นไม้สดจัดเหมือนในภาพวาด ใบไม้มีแสงสะท้อนคล้ายกระจกเล็กๆ เต็มไปหมด ทุกย่างก้าวของเธอ มีเสียงสะท้อนกลับเหมือนมีใครอีกคนกำลังเดินอยู่ข้างหลัง ทันใดนั้น เสียงเล็กๆ ดังขึ้นจากกิ่งไม้ เจ้ากำลังตามหาเงาใช่ไหม มีนาสะดุ้ง หันไปเห็นกระรอกสีน้ำตาลอ่อน ถือกระจกบานจิ๋วอยู่ในมือ มันกระพริบตาพูดด้วยเสียงนุ่มนวล ถ้าอยากได้เงาคืน เจ้าต้องไปที่ บึงเงาสะท้อน ที่นั่นความจริงทั้งหมดจะเผยให้เห็น มีนาถามอย่างลังเล แล้วฉันจะไปถึงที่นั่นได้ยังไง กระรอกยิ้มแล้ววางกระจกเล็กๆ ลงบนพื้น จงตามแสงที่สะท้อนจากหัวใจของเจ้าเอง มันพูดก่อนจะกระโดดหายเข้าไปในโพรงไม้ ทิ้งไว้เพียงลำแสงแวววาวที่ทอดยาวไปตามพื้นดิน มีนาเดินตามลำแสงนั้นไปอย่างเงียบๆ เสียงรองเท้าของเธอกระทบพื้นหญ้าเปียกชื้นเป็นจังหวะ ลำแสงพาเธอผ่านต้นไม้ใหญ่ ผ่านลำธารเล็กๆ และดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอมละมุน บางครั้งเธอเหมือนเห็นเงาดำวิ่งผ่านแวบๆอยู่ข้างหน้า นั่นเจ้าอยู่ใช่ไหม เธอตะโกนเรียก เงาที่อยู่ไกลลิบหยุดชั่วครู่ก่อนจะหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นคล้ายเสียงของเธอเอง มีนารู้สึกทั้งกลัวและตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน เธอตัดสินใจวิ่งตามเสียงนั้นต่อไป หลังจากเดินทางอยู่นาน เธอพบบึงน้ำขนาดใหญ่กลางป่า ผิวน้ำใสจนมองเห็นท้องฟ้าและต้นไม้สะท้อนกลับ ราวกับโลกอีกใบ ที่นี่เองสินะ บึงเงาสะท้อน เธอกระซิบ มีนาเดินเข้าไปใกล้ๆ และก้มลงมองผิวน้ำ แต่สิ่งที่เห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เงาในน้ำไม่ขยับตามเธอ มันยืนอยู่ตรงข้าม ยิ้มบางๆ และยกมือทักทาย เจ้ารู้ไหม ทำไมข้าถึงหนี เสียงของเงาดังขึ้นจากในบึง เสียงนั้นเหมือนเสียงของเธอเอง แต่ลึกและนิ่งกว่า เพราะเจ้าหยุดฟังข้าไปนานแล้ว เงาพูดต่อ เจ้าทำสิ่งที่คนอื่นอยากเห็น ยิ้มทั้งที่เหนื่อย พูดทั้งที่ไม่อยากพูด และเงียบทั้งที่ใจอยากร้องไห้ น้ำตาของมีนาเริ่มเอ่อ เธอจำได้ว่าหลายครั้งที่ยอมตามเพื่อน เพราะกลัวจะถูกลืม มีนาเอื้อมมือไปแตะผิวน้ำ เสียงสะท้อนของลมหายใจเบาๆ กระทบหูเธอ ฉันขอโทษ เธอพูด ฉันแค่ไม่กล้าที่จะเป็นตัวเอง น้ำในบึงเริ่มไหวเป็นวงคลื่น เงาในน้ำยิ้มอีกครั้ง ข้าไม่โกรธเจ้า แต่ถ้าเจ้าอยากให้ข้ากลับมา เจ้าต้องสัญญาว่าจะไม่หลบซ่อนหัวใจของตัวเองอีก มีนาพยักหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันสัญญา ตั้งแต่วันนี้ ฉันจะไม่กลัวที่จะซื่อสัตย์กับตัวเองอีกต่อไป ทันใดนั้น ลมเย็นพัดผ่าน บึงน้ำเริ่มเรืองแสงอ่อนๆ เงาในน้ำค่อยๆละลายเป็นสายแสง และไหลย้อนกลับเข้าสู่ร่างของเธอ เธอรู้สึกถึงความอุ่นซึ้งในอก เหมือนมีใครมากอดเบาๆ มีนาหลับตาและหายใจลึก รู้สึกถึงความสงบที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง บึงเงาสะท้อนหายไป เหลือเพียงแอ่งน้ำเล็กๆ กับภาพเงาของเธอที่ยกมือพร้อมกันเหมือนเดิม เธอยิ้มกว้างเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน ดีใจที่กลับมาแล้วนะ เธอกระซิบกับเงาในพื้นน้ำ และเงาก็ยิ้มตอบโดยไม่ต้องมีคำพูดใด ๆ ขากลับ เธอเจอกระรอกตัวเดิมนั่งรออยู่บนตอไม้ มันพยักหน้าเบาๆ เจ้าผ่านการทดสอบแล้วมีนา เงาของเจ้าไม่ได้หนีไปไหน แค่รอให้เจ้ากลับมาหามันเท่านั้นเอง มีนากล่าวขอบคุณและโบกมือลา กระรอกยิ้มตอบก่อนหายเข้าไปในเงาไม้ เหมือนมันไม่เคยมีอยู่จริง แสงอาทิตย์ยามบ่ายส่องลอดผ่านยอดไม้ ใบไม้สะท้อนเป็นประกาย ราวกับเศษกระจกบนท้องฟ้า เงาของเธอยาวเหยียดไปตามทางเดิน ราวกับกำลังเต้นอยู่ข้างๆ ระหว่างเดิน เธอเริ่มฮัมเพลงเก่าๆที่เคยชอบ แต่เคยอายเกินกว่าจะร้องต่อหน้าคนอื่น เสียงของเธอนุ่มและอบอุ่น แทรกกับเสียงลมที่พัดผ่านเหมือนธรรมชาติร่วมร้องไปด้วย ตอนนี้เธอไม่กลัวอีกต่อไป เพราะรู้ว่าไม่ว่าจะมีใครอยู่หรือไม่ เธอก็ยังมีเงาที่จะเดินเคียงข้างเสมอ เงาที่แท้จริงของหัวใจ เมื่อกลับถึงบ้าน แม่เปิดประตูมารับด้วยรอยยิ้ม วันนี้ไปไหนมาหรือจ๊ะ มีนายิ้มตอบ หนูไปเจอเพื่อนเก่ามาค่ะ เพื่อนที่ชื่อว่าเงา แม่หัวเราะเบาๆ พลางลูบผมเธอ งั้นก็ดีแล้วลูก อย่าลืมดูแลเพื่อนคนนั้นให้ดีนะ เพราะเงาจะอยู่กับเราตลอดชีวิต คืนนั้น แสงจันทร์อาบพื้นห้อง เธอยืนหน้ากระจกมองตัวเอง ยิ้มอย่างอ่อนโยน ตั้งแต่วันนี้ ฉันจะไม่หลบตัวเองอีกแล้ว เธอกล่าวเบาๆ เงาในกระจกยิ้มตอบและขยับพร้อมเธอทุกการเคลื่อนไหว ทั้งคู่ดูราวกับเป็นเพื่อนเก่าที่ได้พบกันอีกครั้ง หลังจากการเดินทางอันยาวนาน แสงจันทร์ส่องเข้ามาอาบตัวเธอและเงาไว้ด้วยกัน เสียงผู้เล่าเอ่ยปิดท้ายอย่างอบอุ่น บางครั้งสิ่งที่เราตามหามาตลอด ก็แค่ตัวเราเองที่กล้าพูดความจริงในใจ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ หรือถ้าอยากให้ทำนิทานแบบไหน ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างนี้เลย นิทานเรื่องต่อไปจะมีเรื่องราวแบบไหน โปรดติดตาม